ยังอะ
เป็นบางยิงกันนะ
เต้
เปียกหมดละ
แม่เปียกหมดแล้วแม่เบิ่ง เบิ่งมาเกี่ยวเบิ่งพุ่น พุ่นพุ่นยิงกัน ปืนเอาปืนมา ว่าจะมาไว้ทะเลนั่น สงกรานต์ปีหน้าพะนะ บานนี้พ่อใหญ่เพิ่นไปเอาน้ำให้ให้บาน แม่นี่พลอยพลอยบ่สู้แล้วพลอยแล่นหนี เพชรเพชรยิงแม่นเด้ เพิ่น มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วน้ำเมดแล้วน้ำเมดมาแล้วมาแล้ว น้ำเมด โอ้คือคือเถอะเนาะ โอ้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 อะไรนะลูก ว้าวปล่อยปล่อยปล่อยอย่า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 หัวโทษครับอย่า ปล่อย ปล่อยอย่า ปล่อย ปล่อยปล่อยเอาไว้ ปล่อยไม่เอาเว้ยอย่าอย่า เปียกเอ้ย อย่าเปียกโอ้ย โอ้ย ปล่อยปล่อยปล่อยเด็กว่ามึงนี่ไหมว่ายากกันเหรอจังหวัดกันนะ จังหวัดกันนะ นั่นหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว หน้ากล้องก้อยไม่เต็มเต็มโอ้ยโอ้ย ไม่เอาหรอก เอาปึ้งปึ้งแต่ว่ายิงที่อื่นนะห้ามมายิงยายนะ อ่าน ห้ามมายิงยายถ้ายิงยายยายไม่ให้กรอกน้ำอีก เข้า เข้าใจไหม
หมดแล้วลูก
หมดแล้ว
หมดแล้วแล้ว ทำยังไงถ้าหมดแล้ว บอกคุณตาสิทำยังไง
เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาบอกคุณตาขากรอกน้ำให้หน่อยบอกอย่างเงี้ย เอาทำเต้นให้ดูก่อนเต้นให้ยายเต้นให้ตาดูเอาเอาแบบสุดๆเลย เนี่ย มามาแล้ว โอ้ย
ก็เปียกหมดตัว
ขอน้ำหน่อย
มาเชน้ำไปน้ำ
ขอน้ำหน่อย ขอน้ำหน่อยจ้า ขอน้ำหน่อยจ้า แกงไก่ใส่น้องไม่ส้มไหม อ๋อหมูอยู่มีอยู่นี่พ่อ
อยู่เฉย
พลอยไปไหนอะลูก พลอย พลอยจ๋า อุ่นหมูกินก็ได้นี่
มาทำเป็นเลย
โยกอีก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  โยกอีกโยกอีกโยกอีกสองครั้งโยกโยกก่อนโยกโยก
มาทำเป็นเลย
โยกโยกเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาโยกโยก โอ้ยมันไม่ถูกข้างเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่
เอานั้นไปให้ยายไหมล่ะเมื่อเช้านี่
เอาไหม
ฮะ
ของไอ้ แม่หนูท่านไหนเข้าไปต้มอยุทีแล้วแล้วเข้าไปนี่คุยกับคนกินอยู่เก่า
ไม่ยายกว้างไหมรู้ไผ่
เอาไปให้อยู่
มาทำเป็นเลย
สองอัน ใส่กับ นี่
มาแล้วพี่พลอยอ่ะ
ยิบ ยิบใช่
พี่พลอยไปไหนคะ โอ้ย ปืนเหมือนจะไม่ฉีดยางยายเลยเอ้ยไม่เอาไม่เอาไปฉีดที่อื่นไปฉีดต้นไม้หนุน
เอาไปยิงนกไปไปยิงต้นไม้หน่อยไป
ไปฉีดต้นไม้
อย่ายิงเข้าบ้านเด้อบ้านเปียก
อย่ามากินเข้าบ้านดิโอ้ยอีหล่าคำเปียง
โอ้โน่น ยิงเสื้อผ้าเปียกโอ้ย
โอ้ย ไปยิงต้นไม้ อย่ายิงรองเท้านะเอา น้องเพชรนี่แหละทำให้หมดเลยตาไม่ต้องให้เล่นเลย บอกค่ะไปยิงไปยิงเสียพาไปยิงได้คนของมัน
ให้แหลกไม่ได้เหรอ
มาทำเป็นเลย
ไม่เลยไม่เลยยายบอกแล้วว่าอย่ายิงตรงนี้ให้ไปยิงต้นไม้หมดต้นไม้รู้จักต้นไม้ไหมนู่นอ่ะ ทีนี้มายิงยายเปียกหมดเลย ตูดยาย
ต้นไม้ทำไมมันเป็นอย่างนั้น
ฮะ
จะมาทำเลย
โอ้ ยมัน